เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางวรางคณา สินศิริ ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2566 นี้ มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 785 คน ซึ่งในปีนี้ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการแก้ปัญหาการแสดงวิธีหาผลลัพธ์ การบวก และการลบเศษส่วนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ขออนุญาตเสนอสภาพปัญหา ที่มา และแรงบันดาลใจในการพัฒนาผู้เรียนในปีการศึกษา 2566 ดังนี้ค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องเศษส่วน แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 8 เรื่องการบวกและการลบเศษส่วน ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหา ผ่านกระบวนการ PLC กับเพื่อนครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ผ่านการสัมภาษณ์ และสอบถามนักเรียน พบว่านักเรียนไม่เข้าใจขั้นตอนในการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ส่งผลให้ไม่สามารถดำเนินการหาผลลัพธ์ได้ถูกต้องค่ะ นักเรียนมีทักษะการบวกและการลบเศษส่วนยังไม่ถูกต้อง และขาดความแม่นยำ เป็นปัญหากับการเรียนเรื่องการบวกและการลบเศษส่วน จึงทำให้นักเรียนทำงานช้า ไม่อยากทำแบบฝึกหัด หรือทำงานที่ได้รับมอบหมาย บางคนทำงานได้เร็ว แต่คำตอบไม่ถูกต้อง เป็นเหตุผลให้ผลลัพธ์ทางการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนไม่ดีเท่าที่ควร นอกจากนี้ เรื่องเศษส่วนเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนหลายขั้นตอนในการหาผลลัพธ์ นักเรียนไม่สามารถหาคำตอบได้โดยตรง เช่นเดียวกับการบวกลบจำนวนเต็ม ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้สึกไม่ดีต่อรายวิชาคณิตศาสตร์ เพราะนักเรียนมองว่าเป็นเรื่องที่ยาก ด้วยเหตุผลดังกล่าว ดิฉันจึงหาวิธีการสอน สื่อการสอนในรูปแบบต่างๆ เพื่อนำมาปรับปรุงในการจัดการเรียนการสอน วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกและการลบเศษส่วน และพัฒนาทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนเพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกและการลบเศษส่วน นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้แบบคงทนได้ด้วยตนเอง สร้างความรู้สึกเชิงบวกในวิชาคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียนด้วย จากสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันได้ทดลองใช้รูปแบบการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ที่หลากหลาย เพื่อหาวิธีที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุด เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ เกิดทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ โดยวิธีที่ดิฉันเลือกใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เรื่องการบวกและการลบเศษส่วน นั่นก็คือ วิธีการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นกระบวนการทำงานเป็นทีม เรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมกลุ่มของนักเรียน โดยขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันจะแบ่งเป็น 5 ขั้นตอน นั่นคือ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นสอน ขั้นฝึกทักษะ ขั้นสรุป และขั้นนำไปใช้ โดยขั้นนำเข้าสู่บทเรียนจะเป็นการทบทวนความรู้เดิมที่นักเรียนเคยมี หรือเคยเรียนมา เคยมีประสบการณ์ในการเรียนเรื่องนั้นมาแล้ว ในที่นี้จะเป็นในส่วนการทบทวนความรู้เดิม เรื่องการหาครน ขั้นสอน ขั้นนี้จะเป็นขั้นที่ครูเชื่อมความรู้เดิม ที่นักเรียนมีประสบการณ์การเรียนรู้มาแล้ว สู่ขั้นตอนการแสดงวิธีหาผลลัพธ์ การบวก และการลบเศษส่วน ซึ่งเป็นขั้นที่สร้างประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ให้แก่ผู้เรียน ต่อไปขั้นที่ 3 ขั้นนี้จะเป็นขั้นฝึกทักษะ เป็นขั้นตอนการเรียนรู้ที่นักเรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ผ่านการทำกิจกรรมกลุ่ม ลงมือดำเนินการหาผลลัพธ์ การบวก และการลบเศษส่วน ในขั้นนี้นักเรียนจะเกิดทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ นักเรียนมีการแลกเปลี่ยน แชร์ความคิดเห็นภายในกลุ่มของตนเอง เรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน มีการแบ่งภาระงานกันตามความถนัด เพื่อดำเนินชิ้นงานให้สำเร็จภายในเวลาที่กำหนด ขั้นที่ 4 เป็นขั้นสรุป เป็นขั้นที่นักเรียนสามารถอธิบายขั้นตอน วิธีการหาผลลัพธ์ การบวก และการลบเศษส่วน ได้ด้วยตนเอง โดยอธิบายให้ครูและเพื่อนๆในกลุ่มอื่นเข้าใจ เป็นการเพิ่มทักษะทางคณิตศาสตร์ และฝึกความกล้าแสดงออกให้แก่นักเรียน และขั้นสุดท้าย ขั้นนำไปใช้ เป็นขั้นที่นักเรียนได้นำความรู้ ความเข้าใจ ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ไปต่อยอด ปรับประยุกต์ผลลัพธ์ได้ ในที่นี้คุณครูได้มอบหมายใบงานที่ 2 เรื่องการบวกและการลบเศษส่วน ให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้าน หลังจากจบการเรียนการสอนแล้ว พบว่านักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ เกิดทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ สามารถแสดงวิธีหาผลลัพธ์การบวกและการลบเศษส่วนได้ถูกต้อง ตามขั้นตอนการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ มีความรู้สึกที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าเรื่องไหน ถ้าเราเข้าใจ มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของเรา นักเรียนมีความกล้าแสดงออก ในการนำเสนอผลงานของตนเอง ผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งนี้ เป็นไปตามจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ ด้านความรู้ นักเรียนสามารถอธิบายขั้นตอนวิธีการหาผลลัพธ์ การบวก และการลบเศษส่วนได้อย่างชัดเจน มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็น100%ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาผลลัพธ์ การบวก และการลบเศษส่วนได้ถูกต้อง มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็น100%และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ มุ่งมั่นในการทำงาน มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็น100%สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินในครั้งนี้เป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ